สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาดู 150 GR นะครับที่ร้าน Pop Big Bike นะครับซึ่งตัวนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ตอนแรกผมจองไว้ แต่ทีนี้ผมเปลี่ยนไปเป็นตัวนั้นแล้วนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวคันนี้ให้ดูนะครับครับคันนี้นะครับเป็น 150 GR คาบูนะครับตัวนี้ก็ยังถือว่ายังเดิมๆอยู่นะครับตัวนี้เรื่องเรือนไมล์นะครับวิ่งไป 20,000 กว่ากิโลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกแผงคอนะครับในเรื่องของแฮนด์อะไรทุกอย่างยังเป็นตัวเดิมนะครับโช้คยังเป็น upside down แล้วก็มีการแต่งนิดเดียวนะครับ ส่วนล้อนะครับจะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ปั๊มเบรกอะไรทุกอย่างนะครับ ยังเป็นของเดิมหมดเลย ยังเป็นสายธรรมดานะครับ แล้วก็ทำลายนะครับเป็นตัว ดูคาตินะครับ ลายดูคาติ แต่ว่าตัวนี้เป็นการ ใช้รถธรรมดาปกตินะครับ ตัวโครงยังเป็นสีโครงตัวเดิมนะครับ แต่ว่าตัวนั้นเป็นลาย Kevlar เรียบร้อย นะ แล้วก็ท่อยังเป็นท่อเดิมนะครับ ป้ายทะเบียนป้ายสั้นนะครับ ยางก็ ถือว่ายังใช้งานได้อีกเยอะอยู่นะครับ ปั๊มทางด้านหลังก็ยังเป็นปั๊มเดิมนะครับ ไฟท้ายเดิม แต่ว่าตัวนี้ ไฟท้าย ตัวนี้ไฟท้ายไม่มีไฟเลี้ยวท้ายไม่มีนะครับ เราต้องแปลงเอง นะ ตัวโช้ค ตัวนี้เป็นโช้คเดิมครับโช้คเดิมโช้คเดิม โช้คเดิม แล้วก็ตัวปั๊มกระทุ้งก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ แต่ตัวนั้นเป็นปั๊มแต่งแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ อยากจะได้รถรุ่นนี้นะครับของตัว Demon 150 GR นะครับ ตัวนี้ก็
พี่ครับ VMAX Forza ขาย
ต้องเข้าไปถามข้างในครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ในร้านก็อาจมีหลายรุ่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเขาเน้น 150 GR นะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยครับ Pop Big Bike นะครับ สามารถโทรสอบถามได้นะครับ